โอ้ยไปให้พี่หน่อยเป็นใคร
ระวังหัวขมำนะลูก เกื้อหนุน ไปกินเฟรนช์ฟรายกับพี่องุ่นนู่นเสร็จแล้วปะ
เออสั่งเพิ่มเป็นไฟรายได้ไหมวะ ฮะ นี่ชิงช้า ใครอยากนั่งชิงช้าไหม ไปขึ้นไปนั่งพลนั่งชิงช้าไหมลูกพล
มาไปกินเฟรนช์ฟรายอย่าไปทำน้อง
ไหมนั่งชิงช้าไหม ดูสิคะ ฮะ
แม่แม่โอเคได้เลยอะไร
อ่ะ อ๋อ
ทำไมก็กัด
เหรอคะ อันนี้เขาเรียกบ้านชูใจนะ บ้านชูใจ
ถูกกันไหน
อืมบ้านชูใจไงที่เนี่ย
แม่คะ
ฮะ ใช่
แม่